แนะนำเครื่องตรวจน้ำตาลปลายนิ้วที่วัดค่าด้วยตัวเองครับ เป็นการตรวจน้ำตาลปลายนิ้วที่เจาะจากปลายนิ้ว แล้วก็ใช้เครื่องตรวจนี้ในการแตะตรวจนะครับผม ด้วยราคาที่ไม่แพง 200 กว่าบาทเองครับ แล้วก็มีมาตรฐาน มี อย. วัดค่าแม่นยำนะครับ ได้ไปทั้งตัวเครื่อง ตัวปากกาเข็มเจาะ แล้วก็แถบตรวจ เริ่มต้นที่ 25 ชุดตรวจนะครับ เดี๋ยวทุกท่านมาดูตัวนี้ อันนี้คือแถบตรวจนะครับ แถบตรวจจะเป็นประมาณนี้นะ เวลาเราใช้งานก็คือเสียบไปที่ด้านหัวของเขา นี่ ก็จะขึ้นรูปหยดเลือดนะครับผม สักครู่นะฮะ ขึ้นรูปหยดเลือดแบบนี้ก็พร้อมในการแตะกับเลือดของเราที่เจาะจากปลายนิ้ว เอาแตะเข้าร่องตรงนี้นะครับ ก็จะทำการนับถอยหลังเพื่อตรวจวิเคราะห์ค่านะครับผม อันนี้ก็สามารถที่จะดูค่าย้อนหลังได้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้เป็น 109 นะครับ ตัวเลขอ่านตรงนะครับ พอดีว่าถ้าเรามองกลับกันมาอาจจะเห็นตัวเลขกลับด้านเฉยๆ แต่ว่าอ่านได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ ราคาไม่แพง กดซื้อกดสั่งกันได้ที่ตะกร้าในคลิปได้เลยครับผม นี่ตัวนี้นะ อันนี้คือปากกาเข็มเจาะเนาะ นี่ใช้งานได้เลยทันทีครับ มีเข็มเจาะให้ด้วยนะครับผม กดซื้อกดสั่งกันได้เลยที่ตะกร้าในคลิปนะครับ ราคาไม่แพงครับ ใช้งานได้ดี มีมาตรฐาน อย. ยี่ห้อซิโนแคร์ประเทศไทยครับผม ขอบคุณที่อุดหนุนกับซิโนแคร์ประเทศไทยกันด้วยครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่ดีนะครับ